ดึงผู้อื่นมาเป็นพยานเฮาเด้
ค่ะ
นั่นแหละว่า ไปเอาบุคคลนั้นคนนั้นหรือพระองค์นั้นองค์นั้นสำนักนั้น
อืม
มาเป็นพยานเฮานี่เห็นบ่นี่เพิ่นยังว่า นี่เพิ่นก็ยังว่าจังซั่นจังซั่นเจ้าคิดผิดเด้
ค่ะ
นั่นแหละ มึงว่าปัญญาของคนมันบ่เสมอกันความเห็นของคนบ่เสมอกัน มึงว่าให้ละที่ตัวเองบ่ได้ให้ไปละที่ผู้อื่น ปัญหานี่สิเฮาบ่คุยกันเรื่องนี้ เพิ่นสิคุยก็คุยไป และเอาสิ่งที่ เพิ่นคุยออกมานี่ เพิ่นเอาความเห็นเพิ่นออกมาเพิ่นให้เฮายอมรับเหมือนกันกับเฮาอยากให้เขายอมรับความเห็นเจ้าของนั่นแหละ เพิ่นคุยออกมาเพิ่นอยากให้เฮายอมรับ เพิ่นเฮาให้ รู้เป็นกลางๆ คือลักษณะบ่ ว่า ผิดหรือถูกก็บ่ว่าแต่เฮามาใส่ว่าเฮาสิบ่ เพื่อให้ปัญหามันบ่เกิดขึ้น ก็เลยว่าอย่านำมาคิด คำว่านำมาคิดคิดเอาจากชนะนั่นแหละส่วนมากก็ดี มันเลยกลายเป็นความแพ้กับความชนะ เขาต้องแก้ความเห็นเขาเขาต้องแก้ประสบการณ์เขาเองเหมือนเฮาแก้ เฮาเห็นใน เขาเถียงกันในธรรมะเนาะ
ค่ะ
จากชนะกันเบิดเด้
ค่ะ
ละอัตตาตัวตนว่ากูรู้กว่ากูเก่งกว่าละความรู้สึกบ่ได้
ค่ะ
ที่จริงแล้วการปฏิบัติธรรมสูงสุดก็คือว่าละความคิดเห็น เมื่อเฮาบ่มีความคิดปรุงแต่งให้ไปในทางที่ว่าให้เฮาถูก อารมณ์เกิดบ่ได้ อารมณ์มีสองอย่างที่คนอยู่ในโลกนี้ พอใจกับไม่พอใจเนาะ
ค่ะ
แต่ยังมีอารมณ์พอใจ กับอารมณ์ไม่พอใจแม่นบ่ยึดมันก็มาคือกันมันเป็นของสิ่งเดียวกัน
ค่ะ
มันเป็นของเนื่องกันอยู่ติดกันอยู่ นั่นแหละจังบอกว่าเฮาปฏิบัติธรรมก้าวหน้าหรือบ่ก้าวหน้าให้ดูอารมณ์ตัวเอง พอใจกับไม่พอใจความพอใจกับพาเกิดความบ่พอใจกับพาเกิด
ค่ะ
อันเกิดจากความคิด แต่เฮาบ่คิด อารมณ์เกิดบ่ได้ เห็นบ่ล่ะ
ค่ะ
คือตาเฮาเห็นปึ๊บเอ๊ะรู้สึกว่าผู้นี้พอใจไว้นะ คิดต่อเด้นะ
อืม
ภพเกิดต่อเด้นั่นรู้สึกเฮาเห็นผู้นั้นปั๊บรู้สึกว่าบ่พอใจผู้นี้ภพเกิด นั่นแหละจึงเพิ่นจึงว่าให้เฮาอยู่กับตัวเองให้มากๆ
ค่ะ
ตัวเองคือลมตัวเองคืออยู่ในความรู้สึกตัวทั่วพร้อมของตัวเอง อยู่ต่างหาก มันสิบ่ ชินในการไป เอาคนนั้น มาพูดถึงเอาคนนั้นเอาเรื่องนั้น
ค่ะ
จากสิ่งที่ ได้เห็นจากสิ่งที่ได้ยิน เนี่ยอะไรจังว่าเป็นวิธีที่หยุดคิด
ค่ะ
ทั้งเบิดก็คือหยุดคิด เพราะว่าแต่ว่าบ่แม่นคำว่าหยุดคิดนี่บ่แม่นว่าว่างไปเบิดโดยบ่คิดหยังเด้ หยุดคิดปรุงแต่งในความอยากได้และอยากเป็น ต่างหาก หลวงพ่อใส่อีกศัพท์หนึ่งว่า ว่าง ทั้งที่มีอยู่ ว่างทั้งที่เห็นอยู่ มันเป็นหยังคือว่างมันว่างเพราะว่ามันไม่นำเข้ามาคิด นี่แหละมันว่าง ว่างจากสิ่งที่เห็นว่างจากสิ่งที่ได้ยินเขาเว้าเรื่องใดก็ช่าง เฮารู้นำเขาเบิดนั่นแต่ว่าเฮามานำเข้ามาคิดว่าอันนั้นผิดอันนั้นถูก เรื่องนั้นผิดเรื่องนั้นถูกผู้นั้นบอกผิดผู้นั้นบอกถูก ผู้นั้นบ่มีเหตุผลผู้นี้มีเหตุผลที่ไหนได้ตัวเองนั่นแหละ ยึดในสิ่งที่ตัวเองนั่นเข้าใจว่าถูก เนี่ยอย่างสั้น <coughs> จึงบอกว่า คนคำว่าหยุดคิดหยุดคิดนี่บ่แม่นว่าไม่คิดคิดเหมือนกัน แต่ว่าคิดแล้วไม่เอา คิดในความไม่อยากได้ไม่อยากเป็นบ่สรุปในความผิดและความถูกเฮาฮู้ในโตเฮาอยู่ดอก ผิดถูกแต่ว่าเฮาบ่เอาไปยืนยันตัดสินกับไผ อารมณ์เกิดบ่ได้ความทะเลาะบ่มี เรียกว่าให้แก้ที่ตัวเอง คือว่าฝึกอยู่กับตัวเองให้มากๆเดี๋ยวปัญญากำลังตัวนี้สิค่อยๆเกิดขึ้นเอง กำลังในการหยุดคิด มันต้องมีกำลังตัวนี้กำลังทางปัญญาเฮาบ่มีตัวนี้เฮานิ่งบ่พอ สมถะ นิ่งบ่พอ มันต้องมีสองอย่างสมถะวิปัสสนาคู่กันคู่กัน สมมุติว่าเฮาคิดไปเรื่องราวต่างๆปึ๊บ แต่ว่าในเมื่อเฮาบ่หยุดคิดเหมือนกับเฮาไหลไปตามกระแสน้ำถ้าเฮาขึ้นฝั่งมาปุ๊บเฮาจังสิฮู้ได้ว่าน้ำนั้นมันไหล จริงๆเฮาก็ไหลไปตามความคิด เลยว่าอยู่กับลมมั่งอยู่กับในความรู้สึกตัวมั่ง ตัวนี้สิคอยเป็นกำลังโอ้สนใจมันหยังเด้นี่กลับมาลม กลับมามันก็ บ่อยากไปยุ่งเรื่องของไผ มันเขาสิคิดแบบใดมันเขาสิเว้าเรื่องใดพูดแบบใดก็ช่าง เฮาบ่นำมาคิดสักอย่างอารมณ์เกิดบ่ได้ เลยความสงบเกิดขึ้น จังว่าแต่ละคนสว่าบ่ต้องไปแก้ไผดอกให้แก้ใจตัวเองเด้อ แก้ความคิดแก้ความเห็นเจ้าของ แก้ความคิดแก้ความเห็นเจ้าของนี่ก็คือว่า แก้โดยการบ่ไปยืนยันตัดสินผู้อื่นไม่ผิดไม่ถูก ซุมื้อนี้ธรรมะที่เขาเอาไปเว้ากันอยู่นั่นกลายเป็นความแพ้ความชนะ กลายเป็นเอาแต่หลักการไปคุยกัน แต่ว่าบ่ละความรู้สึกที่เจ้าของกำลังเกิดนี่มันไหลไปนำเลย จังว่าทิฏฐุปาทานเอาความเห็นตัวเองเป็นใหญ่ สีลัพพตุปาทานจากสิ่งที่ได้ยินได้ฟังได้รู้ได้เห็นจากบุคคลนั่นตำรานั่นนั่นนั่น หลายอย่างกามุปาทานพอใจว่าโอ้นี่ถูก ทิฏฐุปาทานหรืออัตตวาทุปาทาน มีความรู้สึกกระยิมยิงจังว่าตัวเองถูก นั่นแหละอัตตาตัวตน คือความรู้สึกที่พอใจและไม่พอใจนี่ มันอยู่หม่องนี้ แต่พยายามที่จะอยู่กับตัวเองมั่ง มันก็คิดเป็นธรรมดาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วการคิด อยู่กับตัวเองหมายถึงลมมั่งอยู่กับอาการปิติเอาปิติเป็นอาหารใจดีกว่าไปเอาเรื่องต่างๆเข้ามาเป็นเครื่องอยู่เป็นเครื่องครุ่นคิด ยิ่งคิดยิ่งก่อกวนยิ่งวุ่นวายยิ่งขุ่นยิ่งมัว ยิ่งมีความรู้สึกว่ากูถูก ผู้อื่นผิด แต่ว่าอยู่กับลมมั่ง หลักใหญ่มันก็อยู่นี่ อยู่กับลมหายใจตัวเองมั่ง ถึงเขาสิคิดถึงเขาสิพูดเรื่องใดก็ช่าง ถ้าเฮาบ่อย่าเพิ่งไปอ้างว่าตัวเองรู้ หรืออย่าเพิ่งไปว่าตัดสินอันผิดอันนั้นถูก แต่ชนะกันทางความเห็นที่จริงมันนั่นน่ะที่จริงบ่มีหยังเลยปล่อยผ่านเราแล้วได้บัด เนาะ เบิ่งความเปลี่ยนแปลงเจ้าของเด้อบัด เวลาที่ถกเถียงกันปุ๊บนึกถึงคำหลวงพ่อเลย เขากำลังอยากชนะเหมือนเฮากำลังอยากชนะเหมือนกัน มันเลยก่อเกิดเป็นปัญหา ทะเลาะกันรุนแรงก็อยากชนะบ่แม่นหยังแม่นบ่ล่ะ นี่นั่นแหละอยากชนะ เขาก็อยากให้เฮานั่นยอมความเห็นของเขา เฮาก็อยากให้เขายอมรับความคิดเห็นเฮาเหมือนกัน ต้องลงจังซี่นะ มันบ่แม่นสิ่งที่ยอมกันได้ง่ายพวกทิฏฐินี่ นั่นแหละมันเลยเป็นตัวสูงอยู่เด้มานะทิฏฐิเด้ สรุปความเห็นตัวเองเป็นใหญ่เข้าใจว่าตัวเองรู้กว่าเด้ ปัดออก นั่นแหละเข้าใจแล้วบาดนี้ นี่แหละเอาไปคิด <laughs> ถึงว่ากลับมาอยู่กับตัวเองคือลมนั่นแหละ อานาปานสติแหละผู้ใดก็รู้อยู่เนาะ แล้วเวลามันความรู้สึกเกิดขึ้นก็บ่ต้องไปคิดกับมัน ขนลุกวืดนั่นคือปีติบางทีก็โยกบางนั่นก็คือปีติ บางทีก็อิ่มจุกตึกขึ้นมาตื้นตันใจขึ้นมานั่นก็คือปีติ ปีติมันมีตั้งหาอย่าง บางทีก็เป็นหน้าตึงๆเวลาเราทำอานาปานสติเหมือนลิ้นไล่ไต่ บางทีก็คือคล้ายๆกับตัวพองขึ้นยืดขึ้น ก็บ่ต้องตกใจนำว่าเอ๊ะคือหยัง สิ่งให้จับให้มั่นคงที่สุดคือลมกลับมาฐานเดิม ฐานคือลมเด้อ นี่แหละมันก็มีอยู่เท่านี้วิธีปฏิบัตินะ นอกนั้นคิดปรุงแต่งไปซื่อๆดอก อยู่กับตัวเองให้มากเอาตามพุทธเจ้าโลดมันง่ายดีเนาะ อานาปานสตินี่แหละ เป็นที่ที่มารก็ตามไม่เจอเนาะ เป็นหลุมหลบภัยให้แก่หมู่เทวดาอินทร์พรหมทั้งหลายว่าสามารถทำอันตรายได้คืออานาปานสติอานาปานสติเป็นเครื่องอยู่ อริยะเจ้าทั้งหลายก็อยู่ด้วยอานาปานสติตถาคตก็อยู่ด้วยอานาปานสติ เดี๋ยวมันสิเฮ็ดให้เฮามีกำลังในการตัดความคิดถอดถอนความคิด ที่มันกำลังไปปรุงไปนึกจากชนะผู้นั้นผู้นี้ สู้เฮ็ดผิดนั่น แสดงว่ากูถูก เมื่อมีถูกก็ต้องมีผิด เฮาต้องอยู่ตรงกลางระหว่าง ไม่เอาหน้าไหน ผิดรู้ถูกรู้ แต่ไม่เข้าไปยืนยันตัดสิน ปัญหานั้นสงบลงเลย ฟังหลวงพ่อไว้โลด ถึงสิเถียงก็ยิ้มใส่แล้วก็แล้ว เพราะเฮารู้ทันเฮาเด้ บ่แม่นรู้ทันเขา เข้าใจบ่ ถ้ารู้ทันคือรู้ทันตัวเองเด้อ บ่แม่นรู้ทันผู้อื่น รู้ทันความเห็นเจ้าของนี่แหละ มันกำลังสิ เจ้าเว้าผิดเด้ นะ หยุดที่เฮาเลย กึก เขาสิเว้าจั่งใดก็เว้าไป เดี๋ยวก็เซาเว้ากันเองดอกอัน แล้วมันก็เปลี่ยนไปในทางที่ดี ถ้าเฮาเย็น สงบเย็น เขาก็ได้รับซึมซาบ เพราะว่าเฮาบ่เถียง เหมือนกันนั่นแหละกับตบมือนั่น เขาตบอยู่ผู้เดียว เขาก็ตบตะแป้นนั่นแหละ เฮาบ่ไปตบ มันเลยบ่สะเทือนมาหาเฮา แล้วก็มันก็บ่สะเทือนไปหาเขาเหมือนกัน เขาก็เซาคอย คอย คอยหยุดเอง ตัวเฮาหยุดก่อน นั่นแหละจั่งว่าได้หลักเกณฑ์หลักการนี่แหละครับ นำไปเฮ็ด ไปตามนั้นแหละ
ขอบพระคุณค่ะพระอาจารย์